สี่ห้าหกเจ็ดเพลงรวดนี่นะคะ หนูแบบมีเซนะคะเนี่ย
มีเซใช่ไหมฮะ
ไม่ได้เหนื่อยนะคะ
ทำไมจ๊ะ
เมาจ้ะ
นึกว่าไปตะคริวไปแล้ว
เมารถเมารถไม่ใช่เมาแอลกอฮอล์นะคะ
เมารถใช่ไหม ครับผม
เออ น่ารักมากๆเลย ขอเสียงปรบมือให้แดนเซอร์หนูหน่อยได้ไหมคะ เพลงต่อไปนี้มอบพิเศษสำหรับวัยรุ่นด้านหน้าเวทีเลย สำหรับใครที่มาชมมินิคอนเสิร์ตน้องเก๋ในวันนี้นะคะ แล้วก็พี่ๆหนึ่งอินเตอร์นะคะ แล้วก็
ครับผม
แดนเซอร์สาวสวยวันนี้ขอให้มีความสุขมากๆ ร่ำรวยเงินทอง
จ้ะ
ให้ให้ทิปมา ยี่สิบ บาท ขอให้คืนไป ยี่สิบ ล้านก็แล้วกันนะคะ
โอ้โห งั้นพี่ให้สักห้าสิบบาทได้ไหม
<laughs> เอามาแม่ ยังรออยู่นะเนี่ย
ยังรออยู่ใช่ไหม
ยังรออยู่นะคะอ่ะเดี๋ยวจัดผลงานเพลงพิเศษให้กับวัยรุ่นดีกว่า เพราะว่าด้านหน้าเวทีเราวัยรุ่นเยอะมากๆเลยนะคะ ช่วงนี้ไปเลยจ้ะ หนูบอกแล้วสามชาติมาแล้วก็ต้องเป็นหมอลำ ก่อนจะเป็นหมอลำเอาใจวัยรุ่นก่อนนะคะ เอ๊ะเอ๊ะ
เฮ้เฮ้
จ้า เมื่อไหร่พี่จะได้แบงค์ยี่สิบสักที มันก็ดีเหมือนกันนะ หัวใจให้เจ็บสบาย
เฮ้ยเฮ้ย
มันจะได้เชื่อฟัง ไม่รักใครง่ายอีกแล้ว มีหมดให้หมดหมดนะ เลยต้องสดน้ำเฮล อกหักเขาแล้ว เจ็บไม่ละหัวใจ มาอะเธอก็ดูของเธอ ไอเราอะมาแซ่หาเรื่องอะชอบไปทำสิ้นเปลือง เอารักไปฝากทำไม ว้าวอะแค่เขาทำเคิ
โอ้โหแฟนคลับมาซะด้วย
งมา ก็คิดเกินไปใหญ่
เฮ้ยเฮ้ย
อะแล้วไงแล้วไง มาอะก็มานั่งอะนั่งคอน้ำตา โอ้ยสุดยอดจริงๆ
เฮ้ย
จดจำไว้นะใจเจ้าการตอกและย้ำให้จำฝังใจ ใส่องค์หินฝังดินเอาไว้ อย่ามักง่ายรักใครอีกนะ คงอีกนานเหมือนกันนะ หัวใจจะหายอักเสบ อาถึงจะเจ็บเจ็บเจ็บนะ อย่างไรก็ขอบใจเธอ ที่ช่วยสั่งช่วยสอน เอาหัวใจคนเสิร์ฟ
เฮ้ยเฮ้ย
พระคุณของเธอ จะจดจำมาฝังใจจนตาย อย่ารักเขาถ้าเขาไม่รัก
เฮ้ย
จะอกหักรักเขาข้างเดียว อย่ารักเขาถ้าเขาไม่รัก ต้องอก หักหัวใจสีดเสียว น่ารักมาก
ใครครับ
ๆหนูนี่แหละค่ะ
อ๋อนึกว่าน้องข้างล่าง
<laughs> ล้อเล่นล้อเล่นน้องนั่นแหละค่ะน่ารักมากเลย พี่ขึ้นมาร้องกับหนูไหม
หน้าดูกว่าข้างบนอีก
ฮะ
หน้าดูกว่าข้างบนอีกข้างล่าง
จริงเหรอคะ
เช่
ร้องได้ลองช่วยกันนะคะ ฮิฮิฮิ จดจำไว้นะใจเจ้าการตอกและย้ำให้จำฝังใจใส่โอ่งหินฝังดินเอาไว้อย่ามักง่ายรักใครอีกได้ คงอีกนานเหมือนกันนะ หัวใจจะหายอักเสบ
เช่
อาถึงจะเจ็บเจ็บเจ็บ อย่างไรก็ขอบใจเธอ
ทำไมจ๊ะ
ที่ช่วยสั่งช่วยสอน อาหัวใจคนเสิร์ฟ พระคุณของเธอ จะจดจำฝังใจจนตาย โอ้โอ้ละเดอสะใจหัวใจมักง่าย ฮิฮิ หวังว่าคงจะถูกอกถูกใจ วัยรุ่นด้านหน้าเวทีก็แล้วกันนะคะ
อันนี้เรามาผิดงานหรือเปล่า
<laughs> หนูมางานวันเด็กใช่ไหม
ใช่
อ่ะ